สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กับซีรีส์สนามประลองคาถา อี พี สี่ ที่ อี พี หนึ่งที่เป็นภาคสองนะคะ หลังจากที่เราไม่ได้ทำมานานเลยก็ได้มีคนมาก็ได้มีช่องฟีฟ่าคอมเมนต์บอกว่าอยากให้ทำอีก มาครับมาแนะนำตัวละครเลยครับ สวัสดีครับ ผมชื่อว่าเอ็กซ์ต้าครับ
สวัสดีครับผมชื่อทรมานครับ
โอเค เดี๋ยวทรมานเดี๋ยวไปหลบก่อนนะซัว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 ฉันรู้แล้วว่าเป็นสายเลือดอะไร
รู้แล้วฉันเป็นสายเลือดจิ้งจอกเก้าหาง
มาตัดสินกันตั้งเป็นแล้วเป็นผู้ใหญ่
มันไม่รู้เลยว่าเราสามารถก๊อป skill ได้
นี่แหละคือ skill
ไปแล้วเป็นผู้ใหญ่
ทำไมถึงเปลี่ยนแล้วเป็นผู้ใหญ่ได้ เอารู้ไปแล้วหรอว่าฉันมีฉันสามารถก๊อป skill ได้ สุมพลังเอ้ยเหมือนได้ skill ของเอ็กซ์ต้าพลังพุ่งพุ่งเข้าหาแรงโน้มถ่วง โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บ โอ้ยไม่ยอมแพ้หรอก ต่อยเขาให้ โอ้ยเจ็บ เราคงแพ้แล้วละมั้ง ยอมแพ้แล้วใช่ไหม ไม่ พลังอุกกาบาตมันกำลังไปหานายแล้ว อุ้ย เออสลบดีกว่า ในสุดก็ชนะสักที แต่มันยังไม่ง่ายๆหรอก เอายังไม่ตาย
โอ้ยหัดใช้ skill เป็นผู้ใหญ่น่าจะดีกว่านี้ละมั้งจะแปลงร่างยังไม่ได้เพราะตอนนี้ยังเบื่ออยู่ยังไม่อยากกั้นหายใจถ้ากั้นหายใจที่ไอตอนอากาศเนี่ยยังไม่ได้ใช้ skill อะไรดี
น่าสับสนแล้วใช่ไหม
อ่าไม่ยอมหรอก
เอายังไม่พร้อมแม้ใช่ไหมพลังอุกกาบาต
ฮัลโหลกบา ฉันเรียกได้ก่อน
โอ้ย แค่นี้ก็ไม่เป็นไรหรอกฉันใช้ผู้ใหญ่ทำงานแล้ว เกียร์ five เกียร์ห้า เกียร์ห้าแปลงร่าง มาสนุกกันเถอะ
น้อยเจ้าบ้าอยู่ถูกล้อได้แล้ว เอ๊ะหรือว่าเป็นปกติของเกียร์ห้าไม่สนเรื่องนั้นเรามาต่อสู้กันเถอะไอเบียร์ลูกยักษ์เนี่ยผมฟาดย้อน
ทอน
โอ้ย โอ้ย โอ้ยเก
อังตัวขาวยังยืด
โอ้ย เจ็บมั่งนะมาต่อกันหยุดเบียร์ไปเรียกไม่ได้ละเอาตัวมันไว้
จะทำอะไรจะทำอะไร โอ้ยกำลังน้ำดีกว่าโอ้ยเหนื่อยไปดีกว่า ไม่สิ ฉันไม่ยอมแพ้หรอก
ทำได้ยังไง
เราต้องใช้วิธีฉุดซ้ายแล้วแหละ
เพื่อ
ในที่สุดก็ชนะสักที เอาเอ็กซ์ต้าชนะเหรอ ใช่แล้วครับ
อุ้ยทำไมแพ้เนี่ย
เอาก็ไม่ตั้งรับการโจมตี แล้วก็แพ้ งั้น เอ็กซ์ต้าจะชนะ ได้รับรางวัลเงินมูลค่าหนึ่งแสนหนึ่งร้อยบาท โอเคครับ ซีรีส์ประลองก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ผมฝากถึงฟีฟ่านะครับที่มาคอมเมนต์น่ะ จะมาขอความช่วยเหลือแล้วก็มาขอได้นะครับ ผมช่วยทุกเมื่อ และอย่าลืมนะครับว่าผมมีพรีเมียมครับ โอเคครับไปละ บ๊ายบาย เดี๋ยวมาต่อ อี พี สองนะ อี พี สองจะมาต่อเมื่อมีคนคอมเมนต์ ไปละ บาย
ส่วนฉันเป็นตัวถ่วงสินะ